เบสเบสเบส
โอ้ยยิงยิง
นัด
โอ้ยหมายเลขสิบครับ โอ้โหแม่ มองลูกนี้ครับมันมีช่องอยู่ตรงนั้นครับแม่ เอ้า
เรียบร้อยเลยครับเหมือนจะไม่ได้ฮะ
ครับ เบอร์เก้าเลยโอ้เป็นด้านดีครับแม่ยิงเข้าไปเดโบลิกครับรับทุบครับจ่ายคืนมาเบส
เบส
เอ้ย
เอาเรียบร้อยฮะ
โอ้โห
เจ้าเบสฮะ
โอ้โห กดจะได้ก็ได้ครับรักที่เด็ดครับ จะเป็น โอ้โหมาได้มารับที่เหล็กเจมเจมบอลลงสวยมากเลี้ยง
เจมเจม
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เจมหลอกนัดอยู่
แม่
เอ็มเอ็ม
เอ็มครับ
กด
โอ้โห
โอ้โห
กดจบจริงครับแม่
เจ้าเอ็มบอกแล้วฮะตัวนี้ทีเด็ดเลยฮะ
แม่ ภาษาภาษาญี่ปุ่นเรียกถูกข้อครับแม่ลูกนี้
โอ้โหลูกนี้กดด้วยซ้าย
โอ้ กดด้วยซ้าย
ไอ้เบคเบคเสิร์ฟเรียบร้อยไล่มาแล้วฮะ ตอนนี้สามประตูต่อสอง
พี่เบสครับปั่นด้วยขวาครับดูโค้งเข้าไปเลย
โอ้โห ลูกนี้สวยจริง